Hachicken Ramen เขามาพร้อมโปรลดกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รอบนี้เรามาที่สาขา
อืม
Terminal Twenty One อโศกเป็นยูสุชิโอะราเมน
สั่ง
special ชอบราเมนร้านนี้ตรงที่น้ำซุปเขารสชาติกลมกล่อมราเมนเหนียวนุ่มกำลังดี
เที่ยว เส้น ชาม
นี้เป็นน้ำซุปยูสุหอมมาก มีทั้งเนื้อเป็ดและเนื้อไก่เลยค่ะถ้าใครชอบราเมงน้ำข้นแนะนำมิโซะราเมน
มาก แต่
special น้ำซุปมิโซะรสชาติเข้มข้นหอมมันทานกับราเมงเนื้อไก่เนื้อตัวซุปจะข้นกว่าราเมงน้ำใสกับไข่ยางมะตูมก็ยิ่งอร่อยเข้ากันเมนูที่เราชอบมากมาทีไรก็ต้องสั่งซารุราเมนราเมนเหนียวนุ่มเสิร์ฟพร้อมซอสสูตรพิเศษเขาจะมีความเปรี้ยวเค็มหวานกำลังทานแล้วสดชื่นเลยค่ะพอเส้นราเมนที่ยังมีความกรุบนิดๆลงไปในซอสเย็นๆเผลอแป๊บเดียวเส้นหมดจานนะคะถ้าใครชอบความเผ็ดแซ่บแนะนำซอสหม่าล่าซอสรสชาติเข้มข้นจัดจ้านหอมพริกหม่าล่าเมนูทานเล่นเราสั่งเป็นมินิโยดาเละไก่แล้วก็เนื้อเป็ดในซอส
เที่ยว เป็ด ทาน อีก เมนู เส้น ซอส ดี ค่ะ จุ๊บ แต่ ล่า เมนู เนื้อ
spicy หอมน้ำมันพริกมากค่ะจานนี้ชอบทานไก่ทอดแนะนำเมนูนี้ไก่ทอดคาราเกะเขามีทั้งสูตรธรรมดาแล้วก็สูตรเผ็ดเมนูข้าวสั่งเป็นโอนิกิริเซ็ตมีโรสาหร่ายและซอสเมนไทโกะตอนนี้เขามีโปรฮาโลวีนด้วยค่ะ
ใคร ไก่ เม มี มา
และยังมีโปรเด็ดถูกกว่าครึ่งสองวันเท่านั้นนี้ก็น่าลองราเมงมัทฉะร้านนี้เขามีเมนูให้เลือกหลากหลายมาก
ค่ะ อัน ค่ะ
แล้วก็มีหลายสาขาเลยชอบทานราเมงแนะนำร้านนี้เลยค่ะ
ใคร